สวัสดีค่ะ เสื่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นผลงานของนักออกแบบไทยที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย แถมมีดีไซน์ไม่ซ้ำกับใคร จนตอนนี้ถูกอกถูกใจลูกค้าชาวต่างชาติไปแล้วล่ะค่ะ
คุณซินนี่เฮนโทเนนที่เป็น partner ผมเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วเขาก็มาเห็นเสื่อเขาก็รู้สึกว่าเออนี่ไงเป็นพรมเมืองร้อนของบ้านคุณทำไมไม่สนใจที่จะทำธุรกิจตัวนี้เหรอ
คุณดิวได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เสื่อร่วมกับเพื่อนชาวฟินแลนด์ ที่เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งทอและนักออกแบบกราฟิก ตั้งแต่การคัดเลือกวัสดุ การออกแบบไปจนถึงการผลิต เพื่อให้ได้ลวดลายที่สวยงาม สามารถใช้ตกแต่งบ้านได้ทั้งภายในและภายนอกค่ะ คุณดิวคะ เสื่อนี้มีความแตกต่างจากเสื่อทั่วไปยังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเสื่อของเราเนี่ยพยายามจะลดข้อเสียของเสื่อในท้องตลาดนำเสนอเสื่อในมิติของพรมเมืองร้อนออกแบบทั้งด้านการผลิตแล้วก็ลวดลายให้แตกต่างจากเสื่อที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับเช่นทางวัสดุเนี่ยเราก็ปรับให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นเช่นเราใส่สารป้องกัน
อื ม
ยู วี เข้าไปในขั้นตอนการผลิตมากกว่า
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราใช้วัสดุรีไซเคิลเพราะว่าเราต้องการให้สีมันไม่สะท้อนแสงในเบื้องต้น สอง คือเพื่อให้ง่ายต่อการส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับโปรเจกต์นี้มี
อืม
partner อีกคนซึ่งเป็นดีไซเนอร์หลักของโปรเจกต์นี้นะครับก็ต้องการที่จะพัฒนาวัสดุตัวนี้แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้ไปในทางที่เป็นสากลมากขึ้นนะครับ
อืม ทราบมาว่าเสื่อของคุณดิวส่งออกไปหลายประเทศ คิดว่าอะไรที่ทำให้รับความสนใจจากชาวต่างชาติคะ
คิดว่าคงเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับ เราเปลี่ยนหมดในมิติของฟอร์ม Color Texture Material เราพลิกบทบาทเสื่อที่เราเคยเห็นกันทุกวันในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เราทำเสื่อเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันควรจะขายในประเทศนี่แหละ แต่พอไปออกแฟร์ต่างประเทศในหลายครั้งเนี่ย ตอนนี้ลูกค้าที่เข้ามาหาเราก็เป็นลูกค้าในโซนยุโรปตอนใต้นะครับ เพราะว่าเขามีอากาศช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย ปีที่แล้วโชคดีได้ไปเจ็ดรางวัลจากหลายๆสถาบันนะครับ ผมว่าในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันเนี่ยการคิดสินค้าใหม่ๆ หรือว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยความแตกต่างและความสร้างสรรค์ถือเป็นเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในมิติไหนก็ตามนะครับ
การนำสินค้าที่เราคุ้นเคยมาเติมไอเดียใหม่ๆ เพื่อเข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ก็เป็นหนึ่งแนวคิดที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณดิวมากๆนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ